สนับสนุนโดยช็อปออนไลน์ก่อนบินได้ง่ายๆที่ King Power Application เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย แล้วคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา เคลมคุ้ม กลุ่มโรคร้าย ประกันคิดเผื่อเพื่อคนคิดเยอะ ติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา ฉีดชน สามเวลา ออร่ามาเต็ม เอเซนส์น้ำแร่บริสุทธิ์ผสมทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค มีจำหน่ายแล้วที่ King Power และร้านจำหน่ายสินค้าชั้นนำ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland กูเม่มาร์เก็ต สยามพารากอน เอ็มควอเทีย เอ็มโพเรียม และร้านค้าชั้นนำ
โหคุณผู้ชมนี่ขนาดนักมวยที่ไม่ได้ต่อยนานแล้วอะ
ถ่ายทอดความรู้สึกที่เมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
บอกเลยครับว่านาฬิกาดิจิตอลผมรวนหมดแล้วนะครับตอนนี้จอแตกหมดแล้วโอ้โหดีจริง
แรงมากเลยใช่ไหม
ดีจริงโอ้โหเมื่อกี้นี่ผม
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เนี้ยเพิ่งจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
โอ้ยพอแล้ว
แล้วถ้าร้อยอ่ะ
พอแล้วถ้าร้อยเนี่ยเอาไว้ตอนชกกับคู่ชกจริงๆ
หรอ
ถ้าเขาใส่ร้อยผมว่าผมทะลุหน้าต่างไปแล้ว
ไม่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 
เราเรามีท่าไม้ตายไหมบางคนก็จะมีแบบ uppercut บางคนก็จะแบบอะไรเงี้ย
ไม่มีครับจริงๆมวยผมว่าโดยโดยส่วนมากทุกคนแหละมันจะไม่ได้มีท่าท่าหนึ่งที่แบบท่านี้อย่างเดียวถึงจะถึงจะชนะเพราะว่ามวยมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมอง
เออ
เออ
อ่ามันต้องมันต้องคิดว่าจะออกลูกไหนตอนไหนยังไงแล้วแต่
เออ
ครับ
จังหวะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมบอกว่าท่าที่ผมเก่งที่สุดคือฮุกซ้ายแล้วผมจะรอฮุกซ้ายอย่างเดียวคู่ชกก็รู้พอดีมันไม่ได้
อ่
อืม
มันจะต้องใช้สมอง
า
ครับ
แล้วใช้ทั้งหมด
การเป็นนักกีฬาของคุณเนี่ยมันทำให้คุณต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างตอนนี้เนี่ยคุณสองคนเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นไหมครับ
ครับ จริงๆมีจริงๆทุกคนมันจะต้องมีทักษะ
อ๋อ
เบื้องต้นว่าจะต้องดูแล
แต่อยากรู้ว่าอันนี้คือกีฬาที่เป็นแบบอาชีพตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ได้ข่าวว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกของกีฬามันเปลี่ยนไปได้ข่าวว่าใครคนใดคนหนึ่งเป็นนักกีฬา
อืม
อีสปอร์ต ด้วย
เราก็ทั้งคู่จริงๆ
ทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่เราก็เป็นเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตด้วย
เล่นเกมเกี่ยวกับอะไรครับ
เล่นเกมเออเราจะเล่นเป็นเกม Survival
อ
Survival
ใช่เราจะเล่นเป็นเกม
ืม
อืมคือแบบการแก้ปัญหาเอาตัวรอดนู่นนั่นนี่
Survival เกมพับจี ถูกต้องถูกต้อง
วางแผนอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องวางแผนเป็น
เออ
ซึ่ง
ทีม
วันนี้เนี่ยคนที่มองเรื่องของเกมเนี่ยก็จะมีสอง generation
อืม
อืม
หนึ่งกลุ่มบอลบอกว่าเรื่องของเกมไร้สาระไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเลยกับชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยส่งเสริมเรื่องการเล่นเกม
อืม ครับผม
คำถามเนี่ยคุณรู้สึกไงบ้างครับ
คือจริงๆผมว่าแน่นอนแหละมันก็มีสองมุมนักกีฬามันก็จะมีสองแบบแหละแล้วก็ในฐานะที่เราเป็นนักกีฬาที่เรียกว่าใช้ร่างกายมาก่อนนะเป็นนักมวยในวันหนึ่งที่เราต้องพลิกมาเป็นนักกีฬาที่ใช้สมองเกือบจะทั้งหมดเพราะ
อืม
อืม
mechanical มันจะน้อยใช้แค่มือกับเมาส์อะไรเงี้ยแต่การวางแผนหรือว่าการมีระเบียบวินัยในการเป็นนักกีฬาไม่ต่างกัน
ครับ
อ่
อ๋อ
อ่ามันต้องใช้ชีวิตเหมือนกันคือมันจะแตกต่างตรงคำว่าเล่นหรือซ้อมอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆเด็กแถวบ้านชอบเล่นบอลแต่นักกีฬาซ้อมบอล
า อ่า
อืม
อ่า
มันแตกต่างกัน
อืม
ผมเล่นเกมหรือผมซ้อมเกม
อื
อืม
มันแตกต่าง
ม
เนี่ยมันเป็นวิธีคิดอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆว่าอ่ะพ่อแม่ดูอยู่จะมองว่าเกมเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เด็กรู้สึกว่าเสียเวลา
อืม อ่า
ไม่ได้พัฒนาอะไรตัวเองคุณอยากจะบอกผู้ปกครองได้ไหมฮะ
คือคือจริงๆมันต้องดูอย่างนี้ครับว่าว่าอันเนี้ยถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณรักแล้วคุณจะต่อยอ ดให้เป็นอาชีพที่ใช้ได้อาชีพที่มันได้เงิน คุณต้องรู้แล้วว่าในการซ้อมของแต่ละวันเนี่ยคุณมีเป้าหมายยังไงถามว่าซ้อมกับเล่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงซ้อมมันจะไม่เหมือนเล่นอยู่แล้วเพราะเล่นเราคือเล่นเพื่อความสนุกเพื่อฆ่าเวลาเพื่อความบันเทิงแต่การซ้อมเนี่ยมันต้องมีการวางแผน
อืม
เออมันต้องมีระเบียบวินัย
มันต้องมีเป้าหมาย ในการเล่นทุกครั้งว่าผิดพลาดแบบไหนแก้ไขแบบไหน
เออ
มันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องรู้แล้วว่าทุกเวลาที่ใช้อยู่กับเกมนั้นคุณมีเป้าหมายว่าอะไรบ้าง
ถึงขั้นลงแข่งเลยไหม
ใช่ครับเราก็ได้ไปจริงๆแล้วเนี่ยอองตวนกับลีโอก็ทำสังกัดเกมก็เป็นสังกัดอีสปอร์ตที่เรามีหลายๆทีมที่ไปแข่งในแต่ละทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเคยไปแข่งแล้วแบบประสบความสำเร็จสูงสุดในทีมที่คุณดูแล
ลีโอไประดับระดับอ่าระดับเอเชียอะไรเงี้
โอ
อ
ยใช่ใช่แต่
ืม
้
ว่าก็มีทีมในสังกัดที่ไปต่างประเทศระดับโลกอะไรอย่างงี้ก็มี
ครับ
เออ
ใช่ใช่ใช่
นะ
อืม
ดูเหมือนทำงานเยอะเหมือนกันนะทำหลายอย่างอ่ะแบ่งเวลายังไงบ้างอ่ะ
ครับผม ก็จริงๆผมว่าเวลามันเรามีแหละเวลาเรามีเท่ากันทุกคนแหละแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะ
ครับ
manage เวลายังไงบ้างแค่นั้น
พอมีเวลานวดแขนให้ผมสักที
เออ คือคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเวลา
สักสักนิดสักหน่อยนะคือผมเห็นยืนแบบยืนอย่างนี้ตั้งนานนะกำลังจะพัก
ครับ
เออเขาเขาอัมพาตไปแล้วเมื่อ
แล้วอ่ะ
ครับผม
กี้นี้เออ
เออ
เออแต่ว่าก็ดีครับคือผมผมมีความรู้สึกว่าในสมัยก่อนอาจจะมีความคิดแค่ว่าคนเราเนี่ยเหมาะกับการทำอย่างหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
อย่างเดียวแต่ณปัจจุบันนี้ผมว่าความคิดผมเปลี่ยนคนเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเราไม่ได้จำเป็นว่ามันไม่ใช่ว่าเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราจะต้องตายไปกับสิ่งนั้นแค่นั้นผมว่า
เออ
อืม
คนเรามันสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆกัน
อืม
อ่ะเรื่องงานชัดเจนวันนี้ทำหลายอย่างนะมีทั้งมวยมีทั้ง e-sport มีทั้งอะไรอ่ะถามเรื่องหัวใจของทั้งคู่ตอนนี้สถานะเป็นยังไง
อืม
หนุ่มๆหล่อๆแบบนี้
เออ
อาริโอ
เออนะ
อ่ะลีโอว่าไงคะ
ก็ผมมีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้วคบกันมานานยังคบกันมานานยัง
มีแฟนแล้ว
สิบปีครับ
โอ้
ครับตั้งแต่เด็ก
สิบปี
ตั้งแต่เด็กเลย
เออ
ครับเคยซ้อมกันไหมครับ
คน ฮะ
จริงๆแฟน
ซ้อมมวย
แฟนเป็นนักมวยอาชีพครับ
ก็อดีตอดีต
เอาเหรอ
ใช่อดีต
อดีตนักมวย
เอาแล้วอย่างเวลาแบบสมมติเขาโกรธเราทีอะไรทีมีไหมแบบ
อดีต ไม่มีครับอย่างที่บอกก็อันนี้เป็นเรื่องของอาชีพแต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวที่บ้านก็อีกแบบหนึ่งครับ
ไม่มีหรอก
อืมไม่เคยมาลงไม้ลงมือแบบ
อืม
ไม่มีครับไม่มี
ว่า
ครับ
เออ
ทำไมไม่เหมือนแฟนผมแฟนผมเนี่ยไม่ใช่นักมวยอาชีพ
เออ
แต่ลงไม้ลงมือ
นะครับ เอะอะก็ใช่จะไปกลับบ้านท้องหาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ <laughs> ว่าแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่
เออ
เออ
ครอบครัวอ๋อนี่ชัดเจนแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เออ
คุณอองตวนก็มีคนถามเยอะ
ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่
โสดอยู่เปิดหัวใจอยู่ไหมช่วงนี้
อืม
ก็จริงๆผมว่าไม่ไม่ได้เชิงเปิดหรือปิดแต่ก็เราก็ใช้ชีวิตแบบปกติ
เออสเปคสเปคสเปคต้องยัง
อืม
ไม่โหไม่มีเลยผมว่าพอเรา
ไง ไม่มีแบบไหนก็ได้
ใช่ใช่ยิ่งยิ่งอายุเรายิ่งมากขึ้นก็มีตัวเลือกน้อยลงเรื่อยๆสเปคก็จะ
หรอมันอะพออายุเนี่ย <laughs> อายุมากขึ้นแบบอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
น้อยลง
ครับ
หรอ
ไม่ไม่ไม่ผมผมว่าผมไม่ได้คิดตรงนั้นเรามองไม่ได้มองคนจากรูปร่างหน้าตามากกว่าแล้วแต่ว่า
ผม
อ๋อ
คุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า
โหนี่อย่างงี้สาวๆ รูปร่างหน้าตาไม่สำคัญเตี้ยสั้นไม่เป็นไรเลย
อ่า อืม อันนี้ผมถามแทนสาวๆหน่อยระหว่างที่ผู้หญิงเนี่ยพุ่ง
อืม
อืม
เข้าหาเรากับเราเนี่ยเข้าไปจีบผู้หญิงเนี่ย คุณต้องการแบบไหนมากกว่ากัน
ผมว่ามันแล้วแต่ครับมันมันคงบอกไม่ได้แล้วมันคงไม่ได้มีใครที่แบบพุ่งเข้ามาหามามาจีบอะไรอย่างนี้ผมว่ามันแล้วแต่ว่าเราคุยกับใครแล้วเรารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่คลิกที่มันที่มันไปกันได้หรือเปล่า
อืม ครับ เออ อันนี้สาวๆดูไว้นะเผื่อแบบ อุ๊ย ฉันอยากจะรู้จักเขา
พรุ่งนี้ฉันว่าคนมาสมัครยิมเต็มเลย
นี่นั่งกันเป็นโรงเรียนอนุบาลเลยครับต่อแถว
มาสมัครยิมเพราะอยากซ้อมมวย
อยากเจอคุณเอ
น่า
เออ เนาะ
อ
เชียบ
เออ
เอออ้าวแล้วตอนนี้เวลาเขาจะติดตามผลงานทั้งคู่เขาติดตามได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ Instagram นะฮะทั้งคู่แล้วก็
อ่า
Facebook ครับผม
อ่าใช่ครับก็
อืม
Instagram Facebook อะไรเงี้ยเข้ามาติดตามได้แล้วก็
เล่นเองตอบเอง
แล้วก็อยากจะฝากนะครับเป็นรายการที่ผมกำลังทำอยู่กับเพื่อนอีกสองคนนะครับชื่อว่ารายการสามตัวบาทนะครับก็เข้าไปดูใน
อ่า
YouTube ได้นะครับ
ครับ
ก็ขอฝากนิด
เออ
สามตัวบาทนี่ก็มีมุกตลงตลกอะไรอย่างงี้
นึงเป็นแบบ เป็นแบบ ใช่เป็นแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
เออ
ฝากการที่เราได้ลองอะไรใหม่ๆเนี่ยผมว่ามันสอนให้เราเรียนรู้จากแต่ละวงการแต่ละสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีบางอย่างให้ที่จะสอนอะไรกับตัวเราที่จะให้เราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นก็เลยรู้สึกว่าการที่เราไปในหลายๆที่หลากหลายวงการมันก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม โอ้ดีครับ
อื
อืม
มนะมาพูดคุยกับเขาสองสัปดาห์นะจะบอกว่าประทับใจมากเลยนะ
ครับ
อืม
คือแบบหน้าตาดีแล้วความคิดดีอ่ะน้องเจมส์
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่า
เอ อ
ผมดูต่ำต้อยและด้อยค่าทันที
เออ
เฮ้ย
ไม่แต่ก็
แต่แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะ เพราะว่าผมได้วิธีคิดของคนรุ่นใหม่ ที่มองอะไรที่แตกต่าง คือไม่ยึดติดกับเรื่องเดิมๆ และที่สำคัญครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจับประเด็นได้คือ อย่ายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ คุณเปิดประสบการณ์กับตัวเองไปหาสิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญคือ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน แต่เมื่อพุ่งชนแล้วต้องทะลุไปอีกให้ได้
ถูกต้องครับ
เออ
อืม
นะเดี๋ยวเสร็จจากรายการแล้วเดี๋ยวให้ซ้อมต่อให้ซ้อมต่อ
อ่าไม่เอาแล้วครับ
เ
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอา
ออ
อีกสักนิดสักหน่อยไหม
แล้วฮะ เออผมว่าผมไปออกกำลังกายอย่างอื่นดีกว่านะฮะ
อ่าได้แต่ว่าถ้ามีโอกาสวันหลังก็มามาซ้อมกันได้
ก็บอกแล้วว่า เวลาว่างก็เรียนเต้นบัลเล่ต์ไปเหมือนเดิมไม่ต้องมาแล้วทางเนี้ย
พี่เพิ่งบอกใครตอนนี้เรียนเปียโนด้วย
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอเป็นเหรอเออดีดีดี
นะ อ่ะมาพูดคุยนะคะกับแขกรับเชิญที่น่ารักเราก็มีนะคะผลิตภัณฑ์ บี บี Care ที่จะมอบให้ด้วยนี่รวมไปถึงน้องเจมส์
ใช่ครับ นี่ฮะ นี่คือสำหรับคุณผู้ชมเลยครับ นี่คือเสื้อคุยยกบ้านนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาร่วมสนุกผ่านทาง Facebook ได้นะครับ นี่ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ ข้างหลังสวยอย่างนี
ใช่ แล้วก็มอบให้กับ้
อ่า
แขกรับเชิญด้วยนะคะ
นี่คร
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณมากครับอ่า
ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะทั้งสองคนเป็นอย่างมาก
ขอบคุณมากขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
เลย
ขอบคุณนะ
มากนะ
นะคะมาพูด
ครับ
ครับ
คุยกันแต่แน่นอนว่าก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะส่วนสัปดาห์หน้าคุยยกบ้านจะไปพูดคุยกับใครพลาดไม่ได้นะคะ สิบนาฬิกาห้านาทีทางช่องห้าดูแล้วจ้ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กับรายการคุยยกบ้าน
คุยยกบ้าน
ซ้อมต่อซ้อมต่อเต็มสู้
พี่
มา มาเลย โอ้
โอ้โห
ยโอ้ย
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube สื่อสายรุ้ง Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe สื่อสายรุ้ง Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ง่ามาวัดไข้กันก่อน ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถือว่าอาจจะเสี่ยงติดโควิด
ถูกต้อง อันเนี้ยคือเย็บเองทำเองแล้วก็ใช้ข้างในอ่ะเป็นผ้าสาลู ซึ่งสามารถที่จะซักได้อย่างดีเห็นไหมจ๊ะ
เฮ้ย